ครับก็ผ่านไปเพลงพระคุณธรรมชาติ
ครับ
ครับ
เราควรดูแลธรรมชาติก่อนที่จะไม่มีธรรมชาติให้ดูแล
ถูกต้อง
ต้องช่วยกันครับเพราะว่าตอนนี้คนทำลายเยอะกว่า
ถูกต้อง ใช่แล้ว
คน ปลูกป่าไม่มีฮะไปปลูกป่าไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับปลูกป่าใช่สมาคมตลกก็ไปทำกันก็ยังนายกถั่วแล้วก็ตอนนี้
ธรรมชาติก็เลยโกรธ
ทุกภาคส่วน
พิโรธ
คนสร้างมันน้อยอ่ะ
ใช่
แต่คนทำลายมันเยอะ ครับผม
แต่ผมขอกลับมาที่มิวสิกนิดนึงท่านผู้ชมสวยท่านผู้ชมอยากได้ไปชมที่บ้านทำไงล่ะ
สวยไหม ธรรมชาติ อยากได้ไปฟังนะสิท่า
เขาตามมานานแล้ว
<laughs> ไม่นานไม่นานเพราะว่าตอนนี้ยังเหลืออีก2เพลงยังทำไม่เสร็จอาทิตย์นี้2ครบอัลบั้มอาทิตย์หน้าอีก2อาทิตย์คือจำหน่ายได้เลย
จำไหนนี่คือมีเป็น MV สวยๆให้ที่บ้านไปเปิดดู
โอ้โหดูฟังก็ได้ดูก็ได้ครับดูแบบเพลินๆท่านทำธุรกิจไปหรือทำงานไปก็เปิดเพลงฟังหรือดูไปด้วย
เปิดบ่อยๆ
เปิดบ่อยๆจะซึมเอง
ยิ่งบ่อยยิ่งมีพลัง
อ๋อ
ยิ่งบ่อยยิ่งได้พลังของเทพเจ้าได้พรของเทพเจ้ายิ่งเปิดยิ่งรวยยิ่งเปิดยิ่งสวย
ฮะ
นี่
ยิ่งเปิดยิ่งหล่อ
อย่างนี้ถ้าเปิดแผ่นเดียวแล้วไปก๊อปกันกระจายได้ไหมอาจารย์จะได้เปิดกันหลายๆคน
อุ้ย อย่าทำอย่าทำ
อย่าพูดครับเรื่องกอบอย่าพูด
อย่าทำอย่าทำอย่าทำ เพราะว่าครูบาอาจารย์ฝ่ายกสิณธาตุทั้งห้า
อ้าวต้องถามหน่อย
อ๋อ
ครับ
หรือว่าครูบาอาจารย์บรมครูผู้ที่ให้องค์การเรามาท่านบอกว่าองค์การที่ท่านทำมาเนี่ยเพื่อช่วยเหลือสังคมชาวโลกถ้าใคร
ครับ
ต้องการ ไม่มีเงินซื้อเราแจกให้ฟรีแต่อย่าก๊อปนะ
อย่ากอบ
ก๊อปไม่ได้เพราะอะไร
เพราะอะไรนะ
สาบไปแล้ว
อ๋อ
เหมือนหนังสือสวดมนต์ใช่ไหมไม่มีก็ขอแจกฟรี
เขาสาบไว้
อ่า
ถ้ามีก็ร่วมกันทำ
ขอเลยขอดีกว่าอาจารย์จะภูมิใจมากถ้าขออาจารย์เฉยๆคำเจอมาแล้วลูกศิษย์ทางเยอรมันเนี่ยเจอมาทุกคนแล้วไม่กล้าเลยไม่มีใครกล้า
อ่า คำสาปมีมาแล้ว แล้วฮะ ไม่มีก็
เพราะว่าลองก๊อปสิ เอ้าไม่เชื่อลองดูคุณลองดูสิ
เบื่อก๊อปปุ๊บคลองถมไฟไหม้เลยเนี่ย
อย่าไปเอ่ยชื่อสถานที่เขา
ไม่หรอก มั
พี่ก็เอาซะชัดเชียว
นอีกหลายๆอย่างนะมันไม่คุ้มหรอก
ครับ
ครับ
มันไม่คุ้มยังไงก็ไม่คุ้ม
ขอดี
ไม่คุ้ม
ขอความกรุณา
กว่าขอ
เราทำเพื่อสังคม
นะ เรามีอุดมการณ์ที่เพื่อช่วยเหลือทุกคนให้อยู่รอด
อุดมการณ์
เรามีเงินก็ช่วยซื้อถ้าไม่มีก็ขอ
ใช่
ขอพูดกันตรงๆ
ใช่ เพื่อสมทบกองทุนช่วยเหลือสังคมชาวโลกเด็กกำพร้าคนชราผู้ยากไร้ที่นอนรอวันตายมากมายก่ายกองนะ
ครับผม
อาจารย์นี่เห็นแล้วหดหูใจเหลือเกิน
เราผมอาจารย์นี่พูดเรื่องจริงนะ
อันนี้ เอ้า
อาจารย์ลงทุนเนี่ย
ครับ
มาร่วมเป็นเดือนๆนะหมดมา5-6 แสนแล้วนะเนี่ย
ทั้ง MV ทั้ง
เป็นล้าน
ไหน 5-6 แสน
5-6 แสนทั้ง
ไม่ใช่
อ่ะ
MV ทั้งรายการทีวี
เออ
เป็น
ไหน
ไม่
พูดผิดแล้ว
5-6 ล้าน
อาจารย์
อาจารย์เล็ก
จ๋า
10 ล้าน
เนี่ยเหรอ
ทั้งหมดที่อาจารย์ลงมาเนี่ย
ค่าเครื่องบินมีมาด้วย
ตั้งแต่พ.ศ. 10ก่อนน้ำจะท่วมประเทศไทยเนี่ย
อ่า
ทุกคนทำไง
ผมยังไม่เจอผมยัง
ทำ
ทำกิจกรรมนี้มา
ไม่เจอ
เพลง
ตลอด
ผมเพิ่งเจอ
ไม่เกี่ ยวอาจารย์ธาดาอยู่เฉยๆอาจารย์ตุ๋ย
อ่า
ครับ ตั้งแต่ชุดแรกฮะ
อาจารย์ ชุดแรก
อ่าเวลาชุดแรก
ชุดแรกที่ขึ้นขึ้นลงลงมาทำ
เงินขึ้นลงลงสองรอบอาจารย์หมดเงินไปเท่าไหร่ไปเช่าโรงแรมอยู่นะบอกวันหนึ่งโอ้โห
ครับ ครับ
โอ้อาจารย์อยู่
ไม่รู้เท่าไหร่
ตอนที่ยังไม่ได้มี
ยังไม่มาผมมา
ใช่
ไม่มี
เจอเดือนกุมภา
สำนักงาน
แล้วทีนี้
ไปเลย
เออใช่
ก่อนจะกลับอาจารย์บอกว่าไงข้าแต่เทพพรหม
ว่าไง อ่า
ลูกเนี่ยโดนเขาหลอกแล้วแหละไม่รู้ละโกรธมากๆเลยแม่พระธรณีแม่พระคงคาพระแม่ช่วยลูกด้วยเถอะ
เออ
ช่วยลูกด้วยลูกโกรธมากๆเลย
เออ
ก็ทำให้ลูกเป็นอย่างเงี้ยวิ่งขึ้นวิ่งลงหมดเงินไม่รู้เท่าไหร่โดย ไล่ไม่
ไม่มีผลงาน
ใช่ใช่
น้ำเลยท่วมกรุงเทพเลย
ยัง ไม่มีกลุ่ม
ไม่เกี่ยว
ยังหากลุ่มไม่เจอ
ท่านแค่บอกว่าสั่งสอนเฉยๆนะสั่งสอ
อ่า
ครับ
อ๋อ
นบอกสั่งสอนหน่อย แต่ก็
อ๋อ
มันไม่เกี่ยวกับเรานะ
10 ล้านนั่นนะอาจารย์
10 ล้านแล้ว
โอ้โห อาจารย์
10 ล้านแล้ว
อาจารย์ไม่ได้แหละเนี่ยมาทำเพื่อสังคมเพื่
มันไม่ใช่ธุรกิจในเมืองไทยมันต่างประเทศ
ครับ
เอาก็บอกแล้วไง
อมวลมนุษย์
10 ล้านที่ท่านให้มาเนี่ยมันก็คือของท่านเทพพรหมท่านให้อาจารย์มา
อ๋อคืนไป
ท่านให้เรามาแล้วก็ทำเพื่อสื่อสารสู่สังคมชาวโลกสืบต่อไปนำองค์การของเทพเจ้าทั้งหมด
เหรอ
เผยแพร่ออกไปนี่เป็นหน้าที่ที่รับมอบหมายมาแล้วถ้าอาจารย์ไปมุบมิบขึ้นมาเลยอาจารย์โดนหนักนะโดนมาก็ใครนี่โดนมาแล้ว
แล้วอย่างบาดาลเนี่ยเขาเรียกอะไรนะบาดาล
บาดาลเหรอ
เราเมื่อกี้พอพูด
พญานาคอะไร
ตอนนี้
ถึงเรื่อง
10 ล้าน
ดินน้ำลมไฟ
แล้วก็ที่ลงไปเนี่ย
อ่า
ถามอาจารย์คำหนึ่งตัวนี้รู้สึก ได้รับการตอบรับประสบความสำเร็จไหม จากคนทางบ้านอะไรเงี้ย
ตอนนี้เหรอ
ความรู้สึก
ความรู้สึก
รู้สึกดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นไหมครับ
เออ
ดีดีดีมีลูกศิษย์ลูกหาให้กำลังใจอาจารย์มาอย่างมากมายอุ้ยขอกราบขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะ
อ่ะตอนนี้ใครอยากจะโทรหาอาจารย์ตอนนี้
ช่วยกันส่งเสริมช่วยกันพิทักษ์ธรรมช่วยกันเผยแพร่นะทุกๆคนแล้วก็อธิษฐานดวงจิต
อ่า
ต่อดินฟ้าอากาศและทุกคนจะได้ผลสำเร็จอาจารย์ขอบอกด้วยสัจธรรมทุกคนจะได้ผลสำเร็จ
อ้าว
จากเทพพรหมเทวาจะให้พรเราทุกคนต้องการอะไรเดี๋ยวท่านจะให้เรามา
ครับ
ขอโทรมาหน่อย
เอง
เปิดสายสักสายไหม
ทักสายหนึ่งได้อะไรได้เสื้อ
สักสายหนึ่ง อ่าในเสื้อสักสายครับ
เปิดสายสักสายไหม
นะ
ผม
อยากได้ลูกศิษย์ใหม่อีกสักคนหนึ่ง
ครับผม
โทรมาเลยครับ
023120412ถึง 22นะครับ
อ่า
ครับผม
โอ้
อยากจะถามอะไรอาจารย์
นะครับอย่าง
อยากจะปรึกษาหรืออยากจะได้เพลงไป
แหมจริงๆนะจัดสัก3 ชั่วโมงเลยดีไหมเนี่ย
ครับ
ก็นั่นน่ะสิ
เอาลูกศิษย์สุรินทร์ลูกศิษย์สุรินทร์นะคุณอะไร
แหม เออ
สุรินทร์
นะเดี๋ยวอาจารย์ยังเตรียมหาอยู่หนังสือสวดมนต์ที่ขอมาแล้วอาจารย์จะจัดส่งให้นะใจเย็นๆ
อ๋อ
โทรมา
นะ
เห็นไหม
มายังครับสาย
อาจารย์ผมถามนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับดินน้ำลมไฟเนี่ย พูดถึงฝนเราจะคิดถึงพญานาคให้
เออเมื่อกี้นี่
พญานาคให้น้ำเนี่ย
พูดค้างไว้
แล้วเรา มีสายมาพอดีโอ
อ๋อมาอยู่
อ๋อโอ้ไวนะไวลูกศิษย์
ไว
เวลา
อาจารย์
นะ
ครับผม
คุณอะไรเอ่ย
อ๋อครับผมจากไหนฮะเนี่ย
สวัสดีครับ
สุพรรณค่ะ
อ๋อสุพรรณอีก
สุพรรณ
ชื่ออะไรครับ
แล้ว
คุณรักค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์
เคยคุยกันครั้งแรกไหมครับ
ใช่ไหม
โอ้โทรมาหลายครั้งแล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
โทรมาหลายครั้งจากสุพรรณดูกันเยอะไหมครับที่นั่น
อ
ฮัลโหลชมกันเยอะไหมครับ
สายหลุด
ก็ดูกันหลายคนค่ะ
เหรอ
ครับ
โอ้โห
จะถามอะไรอาจารย์ฮะจะถามอะไร
พูดคุยอะไรกับอาจารย์เลยครับ
เล็กน้อยนะ
อยากคุยอะไรจ้าว่ามาเลยคนสวย หัวเราะหัวเราะ
<laughs> มาโชว์เสื้ออาจารย์สิคะตอนเนี้ย
พรุ่งนี้อาจารย์ส่งให้
โอ
อาจารย์ส่งให้พรุ่งนี้
้
เดี๋ยว
อาจารย์เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เตรียมไปเรียบร้อยแล้วสวยๆ
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ส่งมาให้หนูรู้
ใส่นะเอาไปใส่แล้วก็จะได้สวยจะได้รวยนะตามที่
บอกที่อยู่ด้วยนะ
ค่ะ
ปรารถนานะแล้วก็อย่าลืมเรียนสัจธรรมนะเข้าโรงเรียนสัจธรรมซะ นะ
ค่ะแล้วถ้าวันที่
มีสัตว์
24นะเรามีโอกาสได้เจอกันค่ะ
24เจอกันไปเจอกันนะเราต้องไปเจอกันนะไปเจอกันท่าหน่อย
<laughs>
นะแล้วจะได้เพิ่มพลังบางสิ่งบางอย่างให้จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยไงบอกอยากมาหาอาจารย์ไม่ใช่เหรอ
ค่ะค่ะค่ะ
ไปเจอกันกลางทางแล้วกันไปเจอกันกลางทาง
ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างร่ำรวยหนูจะไปค่ะ
เจอกันกลางทางนะ
ค่ะ
แล้วก็
เออ
ขอบพระคุณมากๆนะทุกคนคนสวยคนงามเทพพรหมส่งพวกเรามาได้พบเจอกับอาจารย์นะ อาจารย์ดีใจมากๆเลย
ครับ
นะ
ครับเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้หลังไมค์ด้วยนะครับ
ผม
ค่ะ
ที่อยู่ด้วยนะที่อยู่
ครับ หลังไมค์นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับวันนี้สายเดียวก็พอเนาะ
สายจากสุพรรณ
เออครับแหมเวลามัน
ครับผม
ครับผม
น้อยไปนิดนึง
ฮะ
นะครับ
เรายังมีอะไรดีๆให้ชมกันอีกเยอะมากโดยเฉพาะบทเพลงนี้ฮะเป็นเพลง
อิทธิฤทธิ์
รวมพล
อ้าวเรื่องพญานาคเราอ่ะ
นั่นแหละที่ว่าพูด
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าดีกว่าเนาะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเรื่องพญานาคตอนอาทิตย์หน้า
ค้างไว้
ฮะ
อยู่ในเพลงนี้ก็เป็นเรื่องอยู่แล้ว
แล้ว
ให้
อิทธิฤทธิ์บาดาล
อิทธิฤทธิ์
ครับผม
จริตบาดาล
บาดาล
ครับผม
ครับผม
อิทธิฤทธิ์บาดาลแล้วเขายังมาคุยกันจันหน้าแล้วกันเพราะว่ายาวเรื่อง
ครับผมจันทร์หน้า
ครับ
อิทธิฤทธิ์สวรรค์และบาดาล
ยิ่งทางสายอีสาน
อืม
มัน
ไทยเราจะนับถือพญานาคมากเลย
ใช่ใช่ใช่อันนี้อาจารย์ก็สื่อสารอยู่แล้วก็มีอยู่ที่
อืม
อาจารย์ปู่ฤาษีลิงใหญ่ ที่สื่อสารกับบาดาลโลกโดยตรง
อ๋อ
ที่ไหนนะกาฬสินธุ์
เลยนะ กาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ครับผม
วัดอะไรนะ ศรีสุโธคำมโหถู
คำมะโฮ
โอ้โ
กต้อง
อ๋อ
ห
อันนั้นระดับเลยนะลงบาดาลเนี่ยจน
ตำบ ล
อะ
อีสานนี่มีอะไรลึกลับอีกเยอะ
ม
ครับ
ผมเคยได้ยินหลวงีปู่
แม่น้ำโขงบั้งไฟพญานาค
คำคนหนึ่งที่แบบดำดินไปโผล่ฝั่งประเทศลาว
เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน
ครับ
ราย
ครับเรื่อง
ผม
ละเอียด
พญานาคยาว
แต่ในเพลงนี้ก็มีสิ่งลึกลับอยู่ในบทเพลงอยู่ในมนต์เพลงนี้ด้วยเหมือนกันครับ เราจะให้ท่านผู้ฟังได้ฟังเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วพวกเราก็จะได้แบบถือโอกาส
ลาท่านผู้ชม
ลาท่านผู้ชม
เดี๋ยวอาจารย์ขอนิดนึงลูกศิษย์
จะฝากอะไรครับอาจารย์
ฝากนิดหนึ่ง
จังหวัดสุรินทร์นะที่โทรมาขอ หนังสือสวดมนต์ส่ง ที่อยู่มาให้อาจารย์แล้วกันส่งเข้ามาในมือถือนะแล้วอาจารย์จะจัดส่งไปให้พรุ่งนี้แล้วกัน
อืม
ครับ
นะ
ครับผม
ผม
ก่อนจากกันอาจารย์เบอร์มือถืออาจารย์อะไร
เบอร์มือถือ
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
อาจารย์จำได้ที่ไหนเล่า
โอเคงั้นโทรมาหาผมที่เรื่องเขาเลย 0875182299 อาจารย์ธาดา
ครับผม 0817536597 ครับตุ๋ยดอกกระโดนครับ และ
8766623
โอ้จำง่าย
อเล็กยิปซี
ครับเมื่อกี้เห็นเบอร์อาจารย์ tararin ขึ้นขออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไหนล่ะเบอร์ไหนอะ
ขอเบอร์อาจารย์ tararin ขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ครับผมก็เผื่อใครสนใจจะติดต่อ
จะได้จดกันอาจารย์ก็ไปเมือง
จดกัน
ไหน
คุย
นอกจำไม่ได้ 088 942 67
อะนี่ไงนี่ไง เอ้
อะไรฮะ 6789 87
87 8769
ครับผม
8769
อาจารย์จำเบอร์ตัวเองไม่ได้หรอก
ครับผม
ครับผมอ่ะต่อมาเพลงสุดท้ายของเรา
ครับผม เราก็จะปล่อยได้เพลงสุดท้ายและพวกเราก็จะได้ถือโอกาสลาท่านผู้ชมเลยนะครับ
วันจันทร์หน้า
ครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้า1 ทุ่มตรงถึง2ทุ่มกับ
กับเจ็ดโลก
ถูก
รายการ7 โลกปาฏิหาริย์
เจ็ดโลกปาฏิหาริย์
เจ็ดจักรวาล
7
เจ็ด
เจ็ดจักรวาล
จักรวาล
จักรวาลโลก
ครับผมเจ็ด
7 จักรวาล
ไม่ตรงกันเลย
จักรวาล
ครับผม
มาเรารายการสดอย่างเงี้ย
ฮะ
ครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเรา
ครับเราจะลากันด้วยบทเพลงรวมพลบาดาลใช่ไหม
อิทธิฤทธิบาดาล
อิทธิฤทธิบาดาล
อิทธิฤทธิ์บาดาล
อิทธิฤทธิบาดาล
ครับผม
อาจารย์ให้พรก่อนไป
ไอพรลูกศิษย์นะ
ขอทุกผู้ทุกนามทุกคู่มีบุญนะคะที่ได้นั่งดูรายการเจ็ดโลกปาฏิหาริย์ได้สำเร็จมรรคสำเร็จทุกประการ ร่ำรวยมีเงินมีทองแล้วก็ อะไรนะ
ไม่เจ็บไม่จน
<laughs> ไม่เจ็บไม่จนทุกคนขอให้ มีสุขมีสุขกันแล้วกันนะคะขอให้เทพพรหมรักษาแล้วกันสาธุสาธุ
ส
ครับ
สา
าธ
ธ
ุ
ุ
ครับจากลากันไปด้วยเพลงนี้เลยนะครับ
ครับผม
อิทธิฤทธิบาดาล
ครับ
ขบวนแห่ก้องกังวานสถานท่าเสียงโห่ร้องก้องฟ้า ทาราชาวดิน นำขบวนเคลื่อนกองพลภาคพื้นดินขบวนทหารนาคินเคลื่อนพลสู่ถิ่นทารา ประจำการเบื้องบนมีบัญชาพิทักษ์ชาติศาสนา รับบัญชาเป็นทางการ เป็นตำนานครั้งอดีตแต่ก่อนมาเราคือพลอาสาอารักขาภาคพื้นดิน สวรรค์บาดาล มีตำนานสาบานฟ้าดิน ร้อนองค์เจ้าจอมนาคินผู้รู้กสินองค์คัมภีร์ เปิดทางองค์แม่ธรณีรวมสร้างบุญบารมีแม่รวมสักขีเป็นพยาน เคลื่อนพลน้อมรับบัญชาเป็นทางการนำขบวนพลบริวารประจำการภาคพื้นดิน เอามาละเว้ยเอ้ยมาละวะ กองพลนาคาเคลื่อนพลค้นหาคนดี คนดีก็มีอยู่น้อยเราค่อยๆค้นหากันไป ไรมนต์ดลบันดาลลงไป ไรมนต์ดลบันดาลลงไปความชั่วทั้งหลายให้มันลายวาย ปาน คนดีไปอยู่ฝั่งซ้ายคนร้ายถอยไปไกลหน่อยขอร้องอย่าพูดเพลอยเกรงใจกันหน่อย จะหาว่าคอยนะบอกเตือน เคลื่อนพลดันบันดาลแหลมเดือนประกาศเตือนห้องฟ้าอากาศแปลงกายเป็นชายองอาจถือใบประกาศรับสมัครเหล่าคน ดี บ้านก็มีอยู่ฟรีกินฟรีอยู่ดีทุกอย่างสวัสดิการนั้นดีทุกทางเงินเดือนค่าจ้างก็ร้อยช่างพันตำลึงผลงานคดีชั้นหนึ่งงานเดินเงินถึงนายจ้างก็ซึ้งหัวใจ มาเข้ามารวมพลสบานตนกรอกใบสมัครเรื่องงานนั้นไม่ใช่ยากขอให้แปลพักสมัครตนเป็นคนดี เป็นคนดีตัวอย่างเพื่อสังคมในวันนี้ คนดีก็มีอยู่น้อยเราค่อยๆไล่มนต์คนไกลเจาะจงตรวจตรงหัวใจแผนกวัดภายในตรวจคืนหัวใจหาคนดี เจาะจงตรวจตรงหัวใจหาหน่วยคุ้มภัยภาคพื้นปัตตภี